ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คุณศกประกอบผู้ช่วยทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยทิ้งเอาไว้เนี่ยน่าสนใจว่าในเรื่องของการเกษตรเพราะว่าไทยเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ agro base ก็คือเราอยู่บนพื้นฐานเกษตรแล้วก็เข้าสู่อุตสาหกรรมนะคะเมื่อสักครู่นี้ติดใจที่บอกมีสหกรณ์ต้อง ห้าพัน นะคะแล้วโมเดลที่พูดถึงเรื่องแบงก์ทุนเงินเข้าไปสู่เกษตรกรเนี่ยนะคะอันนี้เป็นโมเดลน่าสนใจ นะคะ
ครับ
ในรูปของเกษตรกับสหกรณ์เนี่ย ห้าพัน แห่งเนี่ยนะคะ
ครับ
มีทิศทางยังไงคะที่รัฐบาล กัมพูชาเข้าไปหนุนเนื่อง
ครับอาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลก็สนับสนุนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ในส่วนของ รูปแบบหรือการเข้าถึงทุนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ตัวเอกชนเองต้องช่วยสนับสนุน
ค่ะ
คือถ้าเรามองภาพรวมแล้วทุกวันนี้เนี่ยในระบบ infrastructure ต่างๆในส่วนของ
อืม
อินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆมันเข้าถึงกันทั่วโลกแล้วอาจารย์
ค่ะมันเชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อถึงกันแล้วทำไมเราไม่
โลกเดียวกัน
โลกเดียวกันทำไมเราไม่ ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ เราสามารถจะวางระบบ supply chain ตั้งแต่ผู้ผลิตไปจนถึง
อืม
ผู้บริโภคได้เลย
ค่ะครบวงจร
ครับ ครับเมื่อ
ค่ะ
สองปีที่แล้วเนี่ยผมไปงาน เอ็กซ์โป ที่หนานหนิงเราไปเจรจากับ
ค่ะ
นักธุรกิจชาวหนานหนิงเขาต้องการซื้อข้าวจากกัมพูชาหนึ่งล้านตัน
ค่ะ
ครับเราผลิตเราส่งออกได้แค่ห้าแสนตันเอง
ค่ะ
แต่ว่าไม่พอแต่ความจริงเราผลิตได้เยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
พอเกษตรกร ไม่มีทุนเนี่ย ข้าวมันก็จะไหลมาทางไทยส่วนหนึ่ง ไหลไปทางเวียดนามส่วนหนึ่ง
อืม อืมฮึ
นะครับ พอหมดฤดูทำนาแล้วเนี่ย ชาวบ้านก็อดข้าวแล้ว
ค่ะ
ครับเพราะว่าไหลออกไปหมดแล้ว
อืม
นะครับทีนี้ทำยังไงฮะอาจารย์ถ้าเรา วางโมเดลให้มันสมบูรณ์
ค่ะ
ครับวาง supply chain ให้สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
เรารับออเดอร์จากจีนเข้ามาล่วงหน้าเลย
ค่ะ
เรามีสหกรณ์ ห้าพัน แห่งเรามีเกษตรกรสองล้านคน
ค่ะ
เอาเอาแค่คนละ หนึ่งเฮกตาร์เนี่ย
อือฮึ
เฮกตาร์ละห้าตัน
ค่ะ
ก็พอละ
ค่ะ
หรือหรือเอ่อ เอ่อเอาเอาว่าครอบครัวละห้าตัน
ค่ะ
ก็หลายล้านตันแล้วอาจารย์
ใช่ใช่
ครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเราเรา สามารถผลิตได้เท่าไหร่เราก็รับออเดอร์ล่วงหน้ามาเลยเพื่อ backup ให้ธนาคาร แล้วธนาคาร
อืม ก็ปล่อย
ก็ ปล่อยให้กู้กับชาวบ้าน
ค่ะ
โดยที่เราจะทำให้ชาวบ้านมีคุณภาพขึ้นมาก่อน
อืม
คุณภาพยังไงก็คือต้องทำให้ครบวงจร จุดไฟเติมเชื้อเกื้อกูล
อืม
จุดไฟก็คือต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ให้ได้นะ
อืม
จากการที่มี เอ็น จี โอ คอยมาให้ความช่วยเหลือ คุณคอยแบมือเนี่ยคุณต้องลงมือทำงาน
อืม ค่ะ
เปลี่ยนทัศนคติทำงานร่วมกันสามัคคีกัน นะครับพอเปลี่ยนทัศนคติได้เนี่ยเราก็
อืม
ใส่องค์ความรู้เข้าไป
อืม
คุณทำนาเราก็สอนให้เรียนรู้เรื่องการทำนาจากเคยที่ทำได้เฮกตาร์ละสองตันสองตันครึ่งทำยังไงให้ได้ห้าตันแปดตันสิบตัน
อืมตอนนี้ทำนากี่กี่รอบเนี่ย
บางพื้นที่หนึ่งรอบบางพื้นที่ก็สองรอบ
ค่ะในพื้นเท่าเท่าที่ไปตระเวนดูในพื้นที่ที่มีมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มีคลองส่งน้ำ
ครับ หรือสามรอบ ครับ
ก็ได้สองรอบครึ่ง
ครับ
ก็มีนะคะ
ครับ
ออกมา แต่ว่า
ก็
เอ่อเป้าก็คือหนึ่งเฮกตาร์ต้องให้ได้ห้าตัน
ครับ
ค่ะถือว่าทำทำงานมีเป้าว่างั้นเถอะ
ครับ
นะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วมี จากประเทศจีนเขาไปทำแถวพัตบองเขาได้แปดตัน
ค่ะ เออ
เขาได้แปดตัน
คือคือจีนเนี่ยเขา เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ครับเขาเขามี
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ของเขาปุ๋ยของเขา
ค่ะ
ครับแล้วตามเทคนิคของเขา
ค่ะ
ดูแลอย่างดี
มีเครื่องปลูกด้วย
ครับได้ได้แปดตัน ครับ
อืม
ทีนี้ ในเมื่อเราสามารถ ที่จะพัฒนาคุณภาพของเกษตรกรได้ใส่องค์ความรู้ ได้เนี่ยต่อไปก็คือการใส่ทุนเข้าไป ผมได้เจรจากับสามแบงก์
อืม
ในกัมพูชาก็คือ เอฟ ที บี เอ ซี ดา แคนาเดียแบงก์
ค่ะ
ว่าทำไง
เป็น local bank ไหมคะ
local bank
ค่ะ
แบงก์อันดับต้นๆว่าเราจะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราจะทำให้คนมีคุณภาพหลังจากคนเหล่านี้มาฝึกอบรมกับเราแล้วเนี่ยเอา เอา เอา certificate จากเราไปกู้กับแบงก์
อืมมีหนังสือมีไอ้นี่เลย
แล้วครับ ครับ
เหมือนเหมือนตัวการันตีเลยนะเนี่ยอืม
แล้ว ใช่ คือ คนเหล่านี้ถือว่ามีคุณภาพแล้วผ่านการฝึกอบรมจากเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ละคนกู้ก็ต้องมีประกันชีวิต
อืม
ถ้าตายประกันจ่าย
ค่ะ
แล้วเรากู้กันเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคนค้ำประกันไขว้กันไปไขว้กันมา
ค่ะ
ถ้าหนี สี่คนที่เหลือต้องจ่าย
อืม
ถ้าสี่คนไม่มีปัญญามีสหกรณ์จ่าย
ค่ะ
ถ้าสหกรณ์ไม่มีปัญญาก็เอาโรงสีหรือ contractor เนี่ย เข้าเข้ามารับผิดชอบ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าหลาย
ครับ
หลาย supporter เลยอืม
ครับในเมื่อ โรงสีได้รับ แอล ซี ล่วงหน้ามาหมดแล้ว แบงก์ก็ได้รับ ล่วงหน้ามาหมดแล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
นั่นนั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเกษตรกรกัมพูชากับเเรื่องของทุนเพราะส่วนใหญ่นะเกษตรกรมักจะเจอปัญหาเรื่องแหล่งทุนเข้าให้ถึงแหล่งทุน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้รัฐบาลก็ออกเป็นรูปโมเดลนี้ก็ถือว่าถือว่าดีทีเดียว
เอ่อจริงๆแล้วก็คือในช่วงในช่วงที่ผมเป็น รองประธานหอการค้าไพลินนะครับผมก็วางแผนโมเดลตัวนี้ขึ้นมาคิดกันมาว่าว่าจะทำ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ คิดว่าคงจะมีโอกาสได้ ทำ
ได้ทำตัวนี้
หลังจากไม่ช้านี้คืออย่างน้อยแรงงานเราล้านกว่าคนล้านเกือบล้านห้าแสนคนตอนนี้เนี่ยรายได้เฉลี่ยคนละหมื่นบาทต่อเดือน
ค่ะ
ทั้งโอทีทั้งอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
เหล่านี้ก็คือคนที่ผลิตเงินไปให้เราเพื่อจะให้ญาติพี่น้องทางโน้น
อ๋อ
นะครับถ้าเราวางระบบดีๆเนี่ยก็มีเงินเดือนละประมาณ
มีการลื่นไหล
หมื่นกว่าล้านบาทก็พอสมควรในการ
พอสมควร
ที่จะทำอะไรได้พอสมควร
อืมนะคะ
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่า
ครับ
เอ่อ หยิบ หยิบประเด็นอันหนึ่งนะคะ ทีนี้ขอสั้นๆสุดท้ายเลยคือ มีว่าด้วยอุตสาหกรรมบ้างไหมคะ สั้นๆเลยว่ามีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นบ้างไหม เพราะว่าเห็นเพื่อนเกาหลีเข้าไปเยอะเหมือนกัน เพราะเกาหลีเนี่ยเขาเป็นเมืองอุตสาหกรรม ตอนนี้ที่ทางอุตสาหกรรมเห็นโชว์รถ
อุตสาห
เก๋ไก๋
<laughs> อุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมากครับอาจารย์
ค่ะ อะไรบ้างคะ
อุตสาหกรรมเกือบเกือบทุก
เกือบครบเลย
เกือบครบเลยอันดับอันดับหนึ่งจะเป็นการเมนต์
ค่ะ เช่น กาเมนต์
ครับในส่วนของการเมนต์นอกนั้นก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมอื่นๆสาธารณูปโภคทางทางด้านอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปเยอะครับอาจารย์แล้วสักเดือนที่แล้วผมมีนักธุรกิจ
อืม
จากสมุทรปราการที่เข้าไปดูระบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
Logistic Warehouse ครับ
อ๋อ ค่ะ
โอกาส ของประเทศไทยตอนนี้ก็คือกัมพูชาเราใช้สินค้าไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเราวางระบบโลจิสติกดีๆแล้วกระจายสินค้าให้ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มหาศาลแล้ว
อืม
พูดถึงเรื่องสหกรณ์เมื่อกี้นะครับอาจารย์ถ้าเรา
ค่ะ
สามารถจะตั้งร้านค้าสหกรณ์ทุกสหกรณ์ได้
ส่งเข้าไปในสหกรณ์ นี่ห้าพันแล้วนะเนี่ย
ครับ
อืม
เรา supply เข้าไปในระบบสหกรณ์ทั้งหมดได้เนี่ยก็มหาศาลแล้วครับ
ใช่ เขากับว่า
แล้ว
มีร้านค้าย่อย ห้าพัน แห่ง
ครับแล้วในส่วนของธุรกิจอื่นอย่างเช่นโรงสีโรงปุ๋ยโรงอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มีคนไทยไปลงเยอะผม
อืม
ในระบบนี้เราอยากให้มีการตั้งโรงสี ตลอด
อืม
ทุกเส้นทางหลวงที่มี แหล่งปลูกข้าว
ค่ะ
ครับ
เอ่อ นะคะ ก็ลงสีนี้ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเป้าเราปลูกข้าวได้มากขึ้นขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้ดิฉันเชื่อว่า สิ่งที่ คุณศกประกอบนะคะ ผู้ช่วยทูต กัมพูชาประจำประเทศไทยนะคะ ให้ข้อมูลกับเราตั้งแต่ต้นนะคะ ทั้งเรื่องของขณะนี้เนี่ยกัมพูชาทำอะไรบ้าง และมีทิศทางอย่างไรนะคะ แล้วก็อธิบายให้ฟังถึง แรงงานที่ เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย และการแก้ปัญหาเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทิศทางอนาคตเนี่ยนะคะ การวางทั้งเรื่องเกษตรอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวเนี่ย ถือว่าเพื่อนบ้านเรากัมพูชาทำได้ดี และที่ดีกว่านี้ที่เห็นก็คือเรื่องของคนรุ่นใหม่นะคะ ใส่ใจในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องภาษา เพราะภาษาจะเป็นสะพานเชื่อมให้เรามีความเข้าใจ เข้าใจในวัฒนธรรม เข้าใจที่จะทำมาค้าขาย เข้าใจที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณศกประกอบมากนะคะจากสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยในฐานะผู้ช่วยทูตแล้วก็ดูแลเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ด้วยหลายท่านที่เป็นแฟนสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิและคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า นะคะมีอะไรดิฉันเชื่อว่าคุณศกประกอบยินดี
ยินดีครับ
นะคะที่สถานทูตเดินเข้าไปเลยที่สถานทูตกัมพูชาอยู่ตรงสี่แยก
ครับ
เหม่งจ๋ายใกล้ๆเหม่งจ๋าย
เอ่อ ครับ ครับครับอาจารย์
นะคะเข้าไปได้เลยหรือโทรไปที่กัมพูชา Call Center ได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ต้องบอกว่าตรงนี้เลยว่าจะเชิญอีกนะคะเพราะว่าเราบ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรก็
ครับ <laughs> ยินดีครับอาจารย์ ครับ
จะได้ช่วยกันและที่สำคัญก็คือคนไทยต้องเรียนรู้จักกัมพูชาอีกเยอะทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราล้าหลังนะค่ะวันนี้รายการมิติโลกลาไปก่อนนะคะพบกันทุกจันทร์สี่ทุ่มสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ ครับ สวัสดีครับ
<laughs>